สวัสดีตัวเองวันนี้อยู่กับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงในช่วงของฟ้าฉาย Hands On นะครับกับการแกะกล่องอุปกรณ์ตัวใหม่ที่เราได้รับมานะครับนั่นก็คือลำโพง สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงตอนนี้ผมนี่เห็นไหมเห็นตราไหม dB Technologies <laughs> รุ่น LVX แปด นะครับมาแกะพร้อมกันมา นี่ ทำอะไร ช่วยอ่ะ อ่ะช่วย จริงๆต้องใช้คัตเตอร์นะครับเครื่องมือเฉพาะทางนะ มันมีหลายรุ่นนะ แต่ที่เรากำลังลองอยู่คือ LVX แปด ที่เป็นคู่มือ ด้านบนนะครับอ่า ยกขึ้นมาได้ง่ายนะบางรุ่นไม่มีนะตรงนี้นะไอ้ข้างบนเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถยกขึ้นมาได้นะ เอ ซี cord นะครับสายไฟ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วในนี้นะครับ ตัวลำโพงจะเป็นยังไงนั้นนะครับอ่ะขออนุญาตแกะให้ดูนะข้างล่างนะครับเดี๋ยวมาแกะดูนี่ อืม ไม่ค่อยมีคนใส่ใจที่จะปั๊มตรงนี้เท่าไหร่นะครับตรงโพของมันเนี่ย นะ dB Technologies นะ เป็น ลูกยางตรงนี้นะครับ ไว้กันลื่นแน่นอนเวลาวาง ทำออกมาได้สวยมากนะครับ เป็นไม้นะตัวนี้นะรุ่นนี้เป็นไม้ ลูกยาง ด้านหลังนะครับนี่ สวิตช์อยู่นี่ อันนี้ก็มีฟิวส์มี นะสามขาตรงนี้สำหรับเสียบไฟนะครับ ก็จะมีข้อมูลพวกไฟทั้งหลายแหละแต่จุดต่อใช้งานนะ Input ภาค Input ภาค Output เนี่ย ตามสไตล์ของ dB Technologies นะครับ ปลั๊กนะครับ in เนี่ย in out เป็นของ Neutrik นะครับ Neutrik นั่นแหละ ปุ่มปรับ sensitivity เป็น knob knob sensitivity นะครับหมุนได้เป็นแบบ ใช้งานง่ายๆนะครับไม่มีจอ แอล ซี ดี อะไรให้ยุ่งยากนะเพื่อให้ผู้ใช้งานลำโพงเนี่ยได้สินค้าดีที่ราคาประหยัดนะไม่ต้องไปสิ้นเปลืองกับของที่ไม่จำเป็นนะไม่มีอะไรเลยนะครับพูดง่ายว่า ไม่ต้องคำนึงถึง ความบอบบางของอะไหล่บางชิ้นนะเดี๋ยวไปลองฟังเสียงจริงกันในลำดับต่อไปครับแต่สิ่งที่ผมชอบ ตอนที่สัมผัสครั้งแรกก็คือน้ำหนักนะครับ นะ น้ำหนักวัสดุอะไรพวกนี้ดูแน่น นะครับเสียงต้อง ดีแน่นอนเดี๋ยวไปฟังกัน
ที่ฟ้าฉาย microphone อยากจะร้องตะโกนชวนให้ทุกคนรีบมาไวๆ